สวัสดีครับ ผมนายชยพล มาตย์มูล รหัส หกหกศูนย์สามหนึ่งห้า ครับ ก็ขอเล่าแนวทางการปฏิบัติของผมให้ฟังนะครับ เริ่มแรกแต่ก่อนเลย ผมเชื่อว่า อ่า สมาธิเนี่ยสำคัญที่สุดในการปฏิบัติ เพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดวันตอนที่จิตรวมแล้ว รู้สึกมันมีความสุขมาก แต่หลังจากวันหนึ่งที่จิตเราไม่สงบ เราก็อยากจะได้ความสุขของจิตสงบมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้สักทีเพราะมีแต่ความอยาก จนวันหนึ่งที่ได้เข้ากลุ่มปฏิบัติของดอกเตอร์โรจน์ ก็ลองมาพิจารณาตามแนวทางการปฏิบัติเพื่อเป็นพระโสดาบันคือ หนึ่ง คือผมรู้สึกว่ากลุ่มเนี่ยจะเน้นในเรื่อง อ่า ศีลห้ากับ อ่า บารมีตลอดทุกครั้งที่ อ่า ครู ครูจะถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง ศีลห้าเป็นยังไง บารมีเราเป็นยังไง ซึ่งผมก็ใช้วิธีทั้งจับภาพพระ แล้วก็ฝึกสติพุทโธตลอด ประกอบกับ ตรวจศีลห้าเราทุกวันว่าถามตัวเองจริงๆว่าไอ้ศีลห้าเราได้จริงๆหรือเปล่า บารมีเราครบจริงหรือเปล่าทุกวัน ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ